สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะเป็นคลิป ดวงความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็ ดวงนี้เป็นดวงโดยทั่วไปนะคะ มันอาจจะไม่ตรงกับทุกคน แล้วก็สถานการณ์ของไพ่ฝั่งของไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ ใจเย็นๆนะจ๊ะ โอเค แจ้งนิดนึงอ่ะ วันที่ ลืมอีกแล้วว่า <laughs> วันเสาร์อาทิตย์ที่แปดกับเก้าอ่ะ มีคิวว่างอยู่นะคะ ใครที่สนใจจะดูดวงส่วนตัวกับบริษัทก็สามารถจองคิวได้เลยนะคะ กับ ไอดีไลน์ของพี่น้ำปั่นนะคะ หรือใครอยากจะออเดอร์น้ำหอมน่ารักน่ารักนะคะ ก็คือตอนนี้ ก็รอนำเข้าอยู่นะ ใครจะออเดอร์มาเลยก็ได้นะคะ ก็ สี่กลิ่นสี่ character นะคะ น้ำหอมควีนของอลิสาเอง สามร้อยสิบบาทส่งฟรี บอกเลยว่าหอมทุกหอมทุกกลิ่น แล้วก็ติดทนนานแบบ นานแบบ อืนานนานอ่ะ อืม โอเคปะ โอเค โอเค ไม่ขายเยอะ จะสั่งก็สั่งให้มันจบจบ อืม มา ดูดิ ธาตุน้ำเป็นไงบ้าง ที่ผ่านมาเป็นไงไหนดูสิ Ace of Cups ค่ะหนึ่งถ้วย Ten of Pentacles สิบเหรียญ อ่ะ กูลืมโชว์ อ่ะ แอด ไอ ดี ไลน์สั่งซื้อหรือเอ่อดูดวงส่วนตัวนะคะ ได้ที่ ALISA ขีดกลางแล้วก็ เอช เก้าสอง โอเคปะ โอเค ให้มันรู้เรื่องรู้ราว อ่ะ Ten of Pentacles สิบเหรียญ The Tower <coughs> The Sun Four of Swords สี่ดาบ โอเค สำหรับนะคะ ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกคนที่คุณคุยนึกถึงเนี่ยจะเป็นชาวธาตุน้ำเหมือนกันค่ะ กรกฎมีนพิจิกธาตุดินมังกรพฤษภกันธาตุลมเมถุนตุลกุม อืม ไอ้สาวว่าชาวธาตุน้ำเองอะ คือต่อให้ สถานการณ์เราอะมันอาจจะไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่ มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลง มันอาจจะเป็นอารมณ์ของการที่จบความสัมพันธ์ หรือ เป็นความสัมพันธ์ที่เกิดเกิดขึ้นในในทิศทางที่ไม่ดีแบบกระทันหันหรืออะไรต่างๆนะ มันอาจจะอยู่ในช่วงที่ทางตัวคุณเองเนี่ยอาจจะเป็นฟีลแบบ นิ่งๆก่อน อาจอาจจะยังไม่มีการกระเตื้องอะไรใดๆทั้งสิ้นกับความสัมพันธ์ที่มัน เสียหายไป แต่ถามว่าคุณยังมีความรู้สึกกับคนคนนั้นอยู่ไหมสมมติว่าคุณก็ยังมี หรือว่าคุณยังมีความคาดหวังที่อยากให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันน่าจะมีความมั่นคงอะไรได้นะ อะไรอย่างเงี้ยอยู่อ่ะ อืม The Sun เกิดขึ้นบางทีคนที่คุณคุยก็อาจจะเป็นคนที่มีชื่อเสียง หรือเป็นคนที่มีความโดดเด่นด้วยก็ได้นะคะ หรือบางทีอ่ะ เรา ยังมีความรักแล้วยังมีความมั่นคงกับคนคนนี้อยู่มากต่อให้ความสัมพันธ์มันจะ เปลี่ยนแปลงแล้ว สถานการณ์มันอาจจะนิ่งแล้ว แต่เรายังคงรู้สึกกับคนคนนี้อยู่อ่ะ อืม ว่าแบบ เราอยากได้รับความรักจากเขานะ เราเราอบอุ่นนะที่มีเขา เรารู้สึกยังรักแล้วยังห่วงใยเขาอยู่ เราก็ยังอยากจะรักเขาอยู่ อะไร อะไรอย่างเงี้ย สักอย่างหนึ่งเออ ที่ชาวธาตุน้ำเป็นอยู่ เออ <laughs> <sighs> แล้วไงวะ คนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนึกถึง อ่า ช่วงที่ผ่านมาเขาเป็นอย่างไรบ้าง อืม Nine of Swords เก้าดาบ Ace of Cups หนึ่งถ้วย Six of Wands หกไม้เท้า Ten of Pentacles สิบเหรียญ Nine of Cups เก้าถ้วย ชิบหายแหละ คุณเห็นถึงความ ไอ้สัตว์รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ที่เชื่อมกัน ไม่ใช่เชื่อมจิต แต่มันคือการเชื่อมความรู้สึกที่แบบว่า รู้อยู่ว่าวัตถุประสงค์หรือเป้าหมายในความสัมพันธ์ต้องการอะไร แต่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยัง ยังล้อเล่นกับระบบอยู่ รู้ว่าสิ่งที่มี รู้ว่าจริงใจ เขาเรียกอะไรวะ รู้ว่าคนที่เข้ามาจริงใจ รู้ว่าคนที่ <coughs> คุยอยู่ อยากได้ความรักจากเขา แต่บางทีอีตัวคนเนี้ย อีตัวคนที่คุณ คุณนึกถึงในสมมติว่าเขาค่อนข้างจะเป็น feel ยึดตัวเองเป็นที่ตั้งหรือว่าเน้นความสุขการกอบโกย ความต้องการสุขสำราญในแบบของตัวเองมากจนเกินไป ต่อให้แบบอะ บางทีก็รู้แหละว่าความสัมพันธ์เนี้ยแม่งควรจะเป็นในทิศทางที่ดีมันควรจะจริงจัง ก็รู้อยู่ คือมันก็จริงจังได้แต่แบบยัง แต่แบบเดี๋ยวก่อน แต่แบบรออีกนิดนึงได้บ่อะไรเงี้ยอะไอ้นี่ก็เกิดความก้าวดับในแง่ที่ว่า ไอ้สมมติว่าไอ้ความเห็นแก่ได้ของเขาไอ้ความที่แบบว่าเขาเอาแต่ตัวเองเอาความต้องการของตัวเองเป็นหลักอะมันทำให้เขาเกิดความประสาทแดกแล้วว่าเพราะอะไร บางทีสิ่งที่เขาคิดว่าเอ้ยยังไงเขาก็ยังไงเขาเดี๋ยวก็จริงจังได้ยังไงเดี๋ยวความสัมพันธ์ในอนาคตมันมันก็ต้องโอเคแต่ดันไม่รู้ว่าอะไรว่าความสัมพันธ์พอมีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นกลับไม่มีวิธีการแก้ไขในการที่แบบ <laughs> ยังไงอะ ความรักดีๆก็สูญเสียไปแล้วไง อะไรยังไง ก็แก้ไขไม่ได้แล้วก็ก็เครียดก็อะไรยังไงฉันจะเอาชนะใจอะไรคนคนนี้กลับคืนมาได้อีกไหมคือคือแล้วแบบแล้วเขาจะมองเราในแง่ไหนอะไอ้นี่ก็กลายเป็นเครียดเกี่ยวกับว่าอะความสัมพันธ์ที่มันมีการสูญเสียอะไรกันไปแล้วจากสิ่งที่เขามั่นจิตมั่นใจหนาว่า ยังไงคุณก็ยังมั่นคงกับเขายังไงคุณก็ยังต้องรักเขาเพราะว่าเราค่อนข้างจะมีความรู้ซึ้งหรือว่าความผูกพันอะไรที่มากไปแล้วแต่แบบ ไอ้นี้แม่งก็เลยแบบ ผิวไหวดังสายฟ้าฟาดในการที่แบบว่า <laughs> ชิลๆ <laughs> จนอีความ อีความที่เขาอะ เน้นความสุขของเขาเน้นความต้องการของเขามันทำให้ความสัมพันธ์มีการเปลี่ยนแปลงไง แล้วก็ชะล่าใจคิดว่าอะตัวคุณ ก็ไม่น่าจะไปไหนตัวคุณก็น่าจะยังยอมรับเพราะอะไรรับรู้อยู่ว่าคุณจะเอาจริงคุณจะเอาเขาจริง แต่พอเปลี่ยนแปลงปุ๊บคุณนิ่งคุณไม่ได้อะไรไงแต่ถามว่าคุณรักเขาไหมเออเข้าใจอยู่ว่ามันมีความรู้สึกแต่เราเป็นฟีลที่แบบว่า กูจะไม่พยายามกูจะไม่ทำอะไรหาเหวเพื่อมึงอีกต่อไป forever อะไรอย่างเงี้ย อีนี่ก็ประสาทแดกอยู่ พอไม่รู้ว่าแบบ คุณจะยังต้องการเขาอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ย ไป สถานการณ์ความรักของชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกในช่วงของเดือนมิถุนายนหกเจ็ดเป็นไง Two of Swords สองดาบ Ace of Pentacles ค่ะแปดเหรียญ Five of Cups ห้าถ้วย Ace of Swords หนึ่งดาบ Three of Swords สามดาบ <laughs> เลอเฉยเลย เอ่อชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกอะ สถานการณ์ความรักของคุณในช่วงของเดือนมิถุนายนเนี่ย มันช้ำเลือดช้ำหนอง มันมันจะมีความแบบ เอ้ยซึมๆอะแบบ เออ มันก็จะมีความเศร้าๆอยู่อะไรพออยู่อยู่นานไปความสัมพันธ์ระยะเวลาห่างกันไป เราก็ดูรักเขาแต่พอรักๆผ่านผ่านไปปุ๊บแม่งเริ่มรู้สึกเหมือนจี๊ดหัวนมแล้วมันจะเริ่มมีความแบบเออ มันเริ่มเจ็บแล้วมันเริ่มรู้สึกว่า <laughs> ฉันเสียใจอะไรหายแล้วมันก็จะเป็น feel แบบอ่ะสองดาบแสดงว่ามันจะเหมือนแบบเราเริ่มคิดแล้วว่าความสัมพันธ์เนี้ย มันไปต่อไม่ได้จริงๆอะใช่ปะ คือมันไม่สามารถที่จะแบบ กลับมาดีกันแล้วได้ใช่ไหม คุณเริ่มมีการที่แบบเอออยากจะตัดสินใจอะไรกับสิ่งสิ่งนี้อยู่กับคนคนนี้อยู่ว่า คุณควรจะออกมาไหมหรือว่าหรือคุณควรที่จะอดทนอยู่ต่อเพื่อที่จะแบบ ให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นเป็นในสิ่งที่คุณต้องการ แต่คุณก็รู้สึกว่าที่ผ่านมา เราก็เสียใจกับอีเนี่ยมาเยอะมากอ่ะ อีเนี่ยมันก็ทำให้เราน้อยจิตน้อยใจอะไรกับเขามาเยอะจริงๆ แต่นี่ขนาดเสียใจนะ มันยังทำให้คุณสองดาบได้ขนาดนี้ก็จะไม่เสียใจนี่จะกี่ดาบก่อน คือแสดงว่าโอ้โหเจ็บก็ยังเลเราเจ็บแล้วยังมีความแบบออกดีไม่ออกดีเจ็บแล้วเอ้ยยังตัดสินใจไม่ได้นะแต่แบบเจ็บมันก็เจ็บนะอะไร <laughs> อันนี้ไม่ได้บอกเราย้อนนะคือแค่รู้สึกว่า คนเราอ่ะ พอมันพอมันรู้สึกอะค่ะแต่เข้าใจแหละมันจะเป็น feel ที่แบบว่า คือคือมึงมึงก็ทำให้กูเสียใจนะแต่แบบ แต่กูคิดว่ามันก็ยังต้องได้อยู่อะหรือแบบกูก็รักมึงอะ แต่กูแค่อยากให้มึงดีกูไม่ได้อยากมีคนอื่นไงคือกูแค่อยากให้มึงดีกับกู โอเคกับกูมึงแค่นั้นเองแต่แบบมึงแล้วทำให้กูเสียใจได้ปะล่ะอะไรอย่างเงี้ยเออมันจะเป็นความแบบว้าวบางอย่างที่แบบเรามีความต้องการกับจุดนี้อยู่แต่ว่า ไอ้สิ่งที่เราต้องการอะคนคนนี้อาจจะยังทำให้เราไม่ได้หรือเราหรือเรายังไม่ได้เห็นว่าเขา พิสูจน์ทำให้เราเห็นแบบนั้นว่าเขาว่าเขาโอเคกับเราอ่ะอืม แต่ว่าถ้าน้ำแม่งเดือนมิถุนายัง มันเหมือนมันมันยังไม่ไปที่ทางไหน และยังคงไว้ด้วยความแบบ ความซึมซึม ความแบบไม่รู้จะยังไงเจ็บจึกๆอยู่ในใจแต่ตัดสินใจไม่ได้อยู่ดีอะไรอย่างเงี้ยอืม ดูดิ สถานการณ์ความรักของคนที่ชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกนึกถึง เอ่อ ช่วงเดือนมิถุนายนหกเจ็ดเป็นไง <coughs> อีหยังวะ Queen of Cup ราชินีถือถ้วย Three of Swords สามดาบ Ace of Wands แปดไม้เท้า Ten of Swords สิบดาบ Five of Swords ห้าดาบ อืม มันกลับกลายเป็นว่า มันไม่มีใครคุยกับใครก่อนน่ะดิตอนเนี้ย คือจากรู้สึกว่าพอพอมันเกิดภาวะแบบนี้ขึ้น อีกคนนึงก็ดูจะรอแต่รอแบบนิ่งๆ เพื่อให้เขากระทำกับเราใช่ไหม ให้เขามีการ action กับเรา ส่วนอีกคนนึงแม่งก็แบบว่าเหมือนเป็นคนแบบเอาแต่ใจตัวเอง พอเกิดเหตุการณ์นี้ปุ๊บ มันก็จะเป็น feel มันว่าทำทำตัวไม่ถูกเหมือนกัน แล้วก็เครียดเหมือนกัน ก็ไม่รู้จะต้องทำไง แต่ก็เน้น แต่ไม่ได้เน้นเข้าหานะ เน้นออกห่างด้วยไอ้ห่าเนี่ย มันจะเป็น feel แบบ ก็จะไม่รู้จะต้องทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะแบบ เออ สามดาบเกิดขึ้นทั้งคู่อยู่แล้ว ค่อนข้างจะแบบเหมือนคุณกับเขาอะสมองว่า feel เดียวกันอยู่ แต่เป็น feel เดียวกันที่แม่งไม่คุยกัน แล้วก็ มันยังคงเป็นภาวะของการที่ ก็เสียใจอะ แล้วเขาก็ แล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาก็เจ็บเหมือนกันเงี้ย มัน มันเลยกลายเป็นว่ามุมมองของคนคนเนี้ย เขาเจ็บในแบบของเขา ส่วนคุณก็เจ็บในแบบของคุณ แล้วก็อยากเรียกร้องให้เขาทำอะไรกับเรา แต่เขาก็เจ็บปวดที่ว่า แล้วทำไมคุณต้องไม่สนใจเขา ทำไมคุณไม่คุยกับเขาอะ คุณไม่ดูแลเขาเหมือนเดิม คุณไม่รักเขาเหมือนเดิม คุณไม่ treat เขาเหมือนเดิม เขาก็เจ็บเหมือนกันน่ะ เขาก็สิบดาบมันก็เจ็บ มันเหมือนแบบว่าต่างคนต่างมีความเจ็บ และพยายามจะเรียกร้องกันและกันอยู่ มันแรงมากนะคะ แค่รู้สึกว่าพอคุณนิ่งปุ๊บ พอคุณตัดสินใจไม่ได้ ไอ้นี่จะเริ่มตีห่าง ตีห่างด้วยอะไร ตีห่างด้วยความเจ็บปวด ตีห่างด้วยการที่ทำ ทำตัวไม่ถูก ตีห่างด้วยความเสียใจที่ว่าทำไมคุณไม่ได้รักเขาเหมือนเดิม ทำไมคุณไม่กลับมาคุยกับเขาเหมือนเดิม ทำไมคุณไม่ดูแลเขาเหมือนเดิม แล้วมันก็มีความแบบเหมือนไปต่อในแง่ที่ว่า กูก็ไปต่อใน ในทางของกูแล้วกัน อาจจะแบบว่าเบี่ยงเบนไปทำในสิ่งที่ตัวเอง เอ่อ ไม่เจ็บปวดไปมากกว่านี้ ไม่ ไม่อยากจะโฟกัสกับความรู้สึกที่เสียใจอีกอะไรเงี้ย ก็แบบว่ากูเสียใจอยู่กูก็เลยแบบไปทำอย่างอื่นเพื่อให้แบบว่าไม่อยากเสียใจหรืองมง่อมอะไรกับตรงนี้ในเมื่อเธอไม่รักฉันแล้วอะไรเงี้ย มัน มัน มันเหมือนเป็น feel แบบประชด ประชดบึ๊บ ไม่ไม่แก้ปัญหาหาเน้นแบบเออได้ไม่คุยอะไรเงี้ย หุย คืออะไรอ่ะ มันจะโอเคหรือ เดี๋ยวดูดิ ว่าอยากบอกแนะนำอะไรชาวธาตุน้ำ Two of Wands สองไม้เท้า Three of Wands สามไม้เท้า Two of Swords สองดาบ <coughs> Have Faith Destiny Hidden Feeling Meditation Bring Answer Perfect Timing Helpful People คือจะยังไง ต่างคนต่างรอ แต่พอรู้สึกเสียใจพอไม่สนใจก็มีความแบบเหมือนประชดและก็ดีดตัวออกห่าง แต่ก็อยากรู้ว่าอีกฝั่งนึงจะทำไง คืออะไรเงี้ย คือคือดูเล่นแง่นะ คือจะเป็น feel มันว่าก็ทดสอบอะเหมือนท้าทายอำนาจมืดไง <laughs> รู้สึกว่า มันเหมือนแบบอ่ะคุณแม่งก็รอเขาว่าเขาจะไงอีตัวนี้แม่งก็รอคุณว่าอ่ะแล้วคุณจริงกับเขาเออ จะเอาหรือไม่เอาหรือจะอะไรยังไงอะไรเงี้ยซึ่งความสัมพันธ์แม่งก็มีความซ่อนเร้นหรือว่าเก็บความรู้สึกอะไรก่อนที่ว่าเออฉันจะไม่บอกหรอกว่าฉันรักเธอฉันจะไม่บอกฉันจะคิดถึงเธออยู่ฉันจะไม่บอกเลยนะว่าแบบฉันโหยหาฉันรู้สึกเสียใจแค่ไหนที่แบบเธอไม่คุยกับเรา อะไรยังไง แล้วความสัมพันธ์แม่งก็เหมือนแบบเป็น feel กึ่งกลางที่สองดาบที่ว่าอะ คุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะต้องตัดสินใจไงกับเขาเอาหรือไม่เอา ส่วนอีตัวนี้แม่งก็รู้สึกว่าอ่ะแล้วเขาควรจะไปไหมหรือยังไงคุณจะเรียกเขาหรือไม่เรียกอะไรอย่างเงี้ยคือ meditation bring answer ดิคือแบบว่า เออ เออ หาคำตอบตัวเองดิสรุปว่าเราต้องการอะไร เอออยากให้มีความศรัทธานิดนึงคือไม่รู้จะศรัทธาอะไรดีแต่ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอะคือถ้าจะเอาจริงๆอะมันอาจจะต้อง มีตัวประกอบหรือมีตัวละครสมทบในการที่จะช่วยเหลือคุณหรือว่า เออ ช่วยดึงคุณกับเขาอะให้มามีการพูดคุยอะไรกัน คือแต่เพราะว่าคุณกับเขาแม่งดูไม่คุยกันจริง เหมือนก็ต่างรอ ก็มึงก็คุยกับกูคือมันเหมือนเป็น feel แม่งแบบเข้าหน้ากันไม่ค่อยติดอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะใช่ฉันทำยังไงอีกคนนึงแม่งก็รู้สึกผิดแต่ว่า ไม่กล้าคุยส่วนอีกคนนึงก็รู้สึกเสียใจแล้วแบบไม่งอกูหน่อยเหรอ อาจจะยังไง <laughs> ก็น่าจะรอขนาดนี้ก็คุยกันบ้างก็ได้ไหมคือแต่ไหมคือต้องรอให้คนมาแบบ มาดึงร่างแบบเออกายหยาบกายละเอียดเออคุยกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยโอ้จับมือกันเนาะ baby เนาะโอ้กอดกันเนาะจุบกัน <laughs> คือว่าก็เลยบอกว่า perfect timing บางทีคุณกับเขาเนี่ย ก็ต้องรู้นิดนึงว่ามันมีความรออะไรกันอยู่แต่สิ่งที่ไพ่ก็อยากจะบอกก็คือ destiny ก็แสดงว่าคุณกับเขามันเป็นสิ่งที่โชคชะตากำหนดแหละถ้ามันเกิดภาวะอะไรในแง่นี้มันอาจจะเป็น feel ที่ว่าคุณกับเขาอาจจะไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมที่จะมาได้กันโบบาชิกิเดลอะไรกันจริงๆอ่ะมันอาจจะต้องแบบว่าเออมีการเคลื่อนไหวหรือว่ามีระยะเวลาอะไรที่มากกว่านี้เพราะเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมเมื่อไรเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ง่ายขึ้นในความสัมพันธ์มากขึ้น อืม แต่เราก็ลองหาคำตอบดูนะว่าเออความสัมพันธ์นี้มันจะยังไงคือแต่มองว่า มัน มันเกิด มันเกิดความรู้สึกในในสถานการณ์ที่ ที่ไม่ค่อยเอื้ออำนวยหรือ อืม อยู่ในภาวะของตัวคุณกับเขาที่มันมีความแตกต่างกันทาง mindset ความสัมพันธ์บางอย่าง อืม มันเลยยากแบบเนี้ยทั้งๆที่เออมันอาจจะมีความรู้สึกอะไรกันอยู่ ดูความจากของคุณดิ ฉันขอโทษนะที่ทำให้คุณผิดหวัง ภายในตัวคุณจะยังคงอยู่และอยู่เสมอไป ยัง มึงยังจะอยู่อีกนะ <laughs> ไม่ต่อ คุณแค่หายไปจากการมองเห็นน่ะ แต่แต่ไม่เคยหายไปจากความทรงจำฉันเลยนะ เออ การได้อยู่กับคุณคือทั้งหมดที่ฉันต้องการ ฉันทำผิดพลาดแล้วตอนนี้ฉันกำลังรับผลของมันอยู่ เห็นไหม ก็เสียใจนะ อาจจะเป็นฟีลแบบเสียใจแบบเสียใจแบบ เออ เจ็บนะ เธอไม่รักเราอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเราก็ทำได้แค่แบบ ก็ต้องแบบทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ย <laughs> หมายถึงรู้สึกว่าเขาอะก็มีความขอโทษหรือแบบว่ารู้สึกผิดอะไรบางอย่างกับคุณแหละค่ะ แต่บางทีเขาอาจจะไม่ใช่คนที่จะต้องมาแหกปากแล้วบอกตรงแบบ <laughs> เสียใจนะ ผิดเนาะอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะมีความหน้าบางนิดนึงอะ เออ เขาบอกว่าเขาขอโทษนะที่ทำให้คุณผิดหวัง เพราะว่าก่อนหน้าเนี้ย บางทีมันแบบมันดูสร้าง story หรือว่าเป็น feel แบบสานฝันเป็นคฤหาสน์แรงอยู่อะ ก็อาจจะแบบเออ เราเราน่าจะได้กันนะความสัมพันธ์ของเขาเนี่ยมันจะต้อง commit อะไรกันแต่ก็เออ พอมันไม่ได้แบบเนี้ยอะ พอมันมีการแบบล่มสลายตายจากแบบว่าห่างหายอะไรกันไป แบบว่าเลิกจะไม่คุยแบบนิ่งๆกันอย่างเงี้ย เขาก็ขอโทษที่แบบทำให้คุณผิดหวังนะ คุณน่ะเสียความรู้สึกอะไรกับเขาเยอะเนาะอะไรเงี้ย แต่ภายในตัวเขาเนี่ยพูดดีๆภายในตัวคุณน่ะเขาก็จะยังคงอยู่แล้วก็จะอยู่เสมอไปนะ เพราะเขาก็ยังรู้สึกอะไรกับคุณอยู่ แต่บางทีอะตอนเนี้ยคุณกับเขาอาจจะมีการแบบห่างเหินกันไม่คุยกันหรือบล็อกกันหรือเลือกที่จะ unfollow หรืออะไรต่างๆนะแต่แบบเฮ้ยคุณแค่หายไปจากการมองเห็นเขานะ แต่แบบคุณไม่เคยหายไปจากความทรงจำเขาเลย มันยังอยู่ในแบบในซอกหลืบของ cerebrum ก้านสมองตรงเซลล์ทุกเซลล์ที่แบบเออ มันยังซึมอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แต่การที่เขาเรียกอะไรวะ การที่เขาได้อยู่กับคุณน่ะ มันคือทั้งหมดที่เขาต้องการแล้วถ้าแบบเขาก็แค่เป็นคนที่แบบว่า คิดน้อยไปหรือว่า เน้น เน้นเอาความ ความสุขของตัวเองจนลืมความ ความรู้สึกของคุณไง เออ แล้วก็แบบว่าเขาก็ทำผิดพลาด แล้วตอนนี้เขาก็กำลังรับผลของมันอยู่ ก็รู้ตัวอยู่ว่าบางทีการกระทำที่แบบเอาแต่ใจอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันเปลี่ยนไป ก็รู้อยู่ แล้วก็ทำผิดพลาด แล้วก็รู้แล้วว่า เออ เขา เขาคิดน้อยไปจริงๆ เขาไม่เคลียร์กับคุณสักที เขาไม่ทำให้ความสัมพันธ์ของคุณมันชัดเจนสักที ทั้งที่คุณน่ะมั่นคงกับเขาแค่ไหน อะไรแบบเนี้ย เฮ้ย กูมีแรงจะด่าเหมือนกันนะ ยังไง ไม่ด่าหรอก คิดเอาบ้างเหอะ ทำไมต้องให้มาแบบ คอยพูดคอยอะไรตลอดอะ บางทีมีสมองก็คิดบ้างเนาะ อืม ราศีอะไรดาวอะไรลัคนาอะไรธาตุอะไรที่มีเกณฑ์มีผลกระทบธาตุน้ำนะ Saturn มังกร Virgo ก็อ๋อไม่ใช่ Virgo ราศีกันย์ Mars ราศีเมษ Sagittarius ราศีธนูยูเรนัสราศีกุม มังกรกันย์เมษธนูกุม โอเค ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามนะคะงั้นฝากตามช่องนี้ไปด้วยนะจ๊ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งก้องเพื่อกำลังใจสาด้วยค่ะที่สุดสวัสดีให้สาสาขอบคุณมากนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย